ปารีณาขึ้นโรงพักแจ้งความจับทนายอานนท์ข้อหาทำสังคมสับสนหลังโพสต์บิ๊กตู่จะลาออกนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความและภาพผ่านเฟซบุ๊กว่าตนเองได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีอาญากับนายอานนท์นำพาแกนนำกลุ่มม็อบคณะราษฎรข้อหาพรบคอมที่สน.ทองหล่อพร้อมกับอธิบายว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนมาตลอดว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดังนั้นการโพสต์ข้อความว่าพลเอกประยุทธ์อาจลาออกและมีการกำหนดช่วงเวลาที่อาจจะลาออกอย่างชัดเจนคือก่อนวันที่ 25 พฤศจิกายนเป็นการจงใจนำข้อมูลอันเป็นเท็จมาเผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์ปลุกปั่นสร้างกระแสทำให้สังคมเกิดความสับสนเข้าใจผิดจากข้อความดังกล่าวเป็นอาญาแผ่นดิน